มันเถอะเนาะพี่กำนัน
แฮงศูนย์
มื้อแลงอย่าลืมพาลูกไปรับรางวัลเด้อ
จ้า
ไปละบาด
ครูคำหอมลูกสาวข่อยฟ้อนงามตั๊ว
โอ้ย ลาวฟ้อนงามงามกันยังว่า
พี่กำนัน
ดีใจอีหลีเด้อทองใสเด้อ
พี่
จ้า
โอ้ เป็นจังใดอยู่ดีสบายอยู่ตั๊วสู
พี่ขา
สบายดีอยู่
เออ อยู่ดีสบาย
บักกำนัน
อ้าว มีหยังอีกเนี่ยแม่ สุดสีชมพู
มึงฮู้บ่ว่ากูนำหา
โอ้ย อย่าเฮ็ดจังสีถอเฒ่า ต่อหน้าซุมซนมันบ่ค่อยดี ข่อยแฮงแอวบ่ดีอยู่เด้ละเฒ่า แอวข่อยเสียเด้เดี๋ยวเนี่ย
มันเสียโลด
เฒ่า ข่อยมาพ้อลูกบ้าน ข่อยเลยคุยกันกับลูกบ้านอยู่
ลูกบ้านไส
นี่แล้วทองใส
จ้า หวัดดีจ้าแม่กำนัน
เออ นี่ละ
เอากองไว้หั่นละ
เอา บุญเย็น บุญเย็นเมียอ้าย
นี่บ่เมียเจ้า
<laughs> ชื่อว่าบุญเย็น
คักเนาะ หัวเต๋อหัวเติน เว้ากับเขานั่น
ธรรมดาละเฒ่าเอ้ย โดนๆ จังมาพ้อกันเทื่อนึง
นี่ติเจ้าว่าเจ้ามาธุระ ธุระแบบนี้ติฮะ
โอ้ย ข่อยว่าสิเมือบ้านละเฒ่า ข่อยหิวข้าวแฮงอีหลีเด้อเฒ่า เมือบ้านไปเฒ่าไป ข่อย
กูบ่เมือ
เอา
ธุระแบบนี้บ่ คันกูบ่มาพ้อมันหยังสิเกิดขึ้น มานั่งจกกันรวยรวยอยู่วะนี่แหม
โอ้ย โอ้ย เจ้าอย่าเว้าคือจกกะปูหลายเถาะเฒ่าเอ้ย มันบ่แม่นจังซั้น ข่อยคุยกันซื่อๆ
คุยกันซื่อๆ ซะติ บัดกับกูนะ มันคือบ่คุยแบบนั้น
โอ้ย เหลียวเบิ่งเจ้าแหน่ เทิงจ่อยเทิงแหง บ่มีหม่องเป็นตาอยากตากิน เฒ่าเสียข่อยไปคุยเรื่องใดอีก
กำนัน
ไปไปไป
มึงว่ากูทั้งจ่อยทั้งแหงละติ
เออ แต่ว่าเจ้ากับหม่องเอาก็มีอยู่เด้ละเฒ่า
นั่นตัวหม่องใหญ่กูก็มีอยู่ มึงคือว่าจ่อยก็ซ่างหม่องหันน่ะ หม่องหันใหญ่ก็พอใจ มึงคือว่าจังซี่
เออ ข่อยเอากับเจ้าข่อยก็พอใจหม่องนี้ละเฒ่าเอ้ย ไป เมือบ้านเฒ่าไป
กูบ่เมือ เอา กูสิเว้ากับอีทองใส
แม่กำนัน เจ้าอย่าฟ้าวเข้าใจผิดเด้อ เพียงแต่ข่อยกับพี่กำนันน่ะเคยรู้จักกันมาก่อน เลยถามข่าวถามคราวกันซื่อๆ ดอก
ถามข่าวกัน
จ้า
จำเป็นอีหยังที่มาถามกันอยู่สองต่อสองแบบนี้
บังเอิญย่างมาพ้อกันซื่อๆ ดอกแม่กำนัน เจ้าอย่าฟ้าวเข้าใจผิดเด้อ
ฮะ อีหน้าด้าน บ่มียางอาย ลูกใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเบิดสุคนแล้ว บ่อยากอายผู้อยากอายคน
เอา ทองใสก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังได้ล่ะแม่กำนัน ก็ถามข่าวถามคราวกันซื่อๆ ได้ล่ะ บ่ได้มีหยังกันเกินไปกว่าหั้น
ถามข่าวกัน กูเห็นจังเสีย จังเสีย จังเสีย
เอา
มันถามอีหยังแบบนั้น
ไปไปไป ฮะ ทองใส เมือบ้านบ่ต้องเว้า
บ่ต้องยุ่ง กูสิเว้ากับอีทองใส
สิให้ทองใสอธิบายอีหยังอีก พี่กำนัน ทองใสกลับก่อนเด้อ
บ่ได้ มึงต้องคุยกันกับกูให้มันรู้เรื่อง มึงมักผัวกูแม่นบ่ฮะ
เอา
ฮะ
ทองใสบ่ได้มักได้ล่ะแม่กำนัน แต่กี้น่ะแม่นอยู่ แต่ก่อนน่ะเคยเป็นแฟนกันก็จริงอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาก็ต่างคนต่างมีใหม่ ต่างคนต่างไปแล้วแม่นบ่พี่กำนัน
คือว่าดีแท้
ต่างคนต่างไปอยู่ สูกลับมาหากัน เว้ากัน คุยกันสองต่อสองแบบนี้ มันต่างคนต่างไปบ่บัดฮะ
เฮ้ย
มึงนั่นน่ะเป็นฮ้ายคักเนาะ อันผัวมึงก็มี เฮือผัวมึงสิแตกตะเหล่า บ่เฮ็ดอีหยังให้มึงละ มึงมาว่อนผัวกูแม่นบ่
แม่กำนัน สิเว้าอีหยังก็ให้เกียรติกันแหน่เด้อ อย่าถือว่าเจ้าของเป็นเมียกำนัน อยากเว้าจังใดก็เว้า อยากว่าจังใดก็ว่าเด้
กูสิว่าซะอย่าง เป็นหยังเมียกำนันซะอย่าง
เชื่อก็บ่ได้สะอ่อนได้ละเมียกำนันจังสิ
โอสบาเนี่ยเหรอ
มึงมานี่ดู มึงสิไปไส กูบ่ให้มึงแล้ว
ฮะ
กูสิตบมึงอะแหละ
เอ้า เกิดการมวยแม่กันเกิดขึ้น อ้าว
โอ้ย พี่กำนัน
ตาย
พี่กำนันต้องมาเอาข่อยเนี่ย
เอ้ย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
กำนัน
คือเฮ็ดดีแท้ ให้มันได้จัง
พูดเนืองเด้อ
พูดแม่มึงดี
<laughs>
ลูกที่เป็นอีเย็น มึงสิมาโซ่แผนที่ประเทศไทยอยู่นี่บ่
กูอยากได้ขาคอ
มึงเป็นหยังอยู่เนี่ย
ขา โอ้ย ขาคอไม่มาเหี่ยวแต่
โอ้ย มึงก็จะเป็นพวกมันเหลือเนาะ เย็นเด้อเหี่ยว
มึงไม่กูพอดกูเหลือจังได
ไม่อะ
มึงเบิ่งดู มันมาพ้อชู้เก่าแฟนหลังมัน
เออ
มันละนำก้นเขาไปออดหลอดมันบอกเอากู
เออ ของเคยอยู่เคยกินมันเป็นสั่นละอีหล่าเอ้ย มันวีใส่วีใส่รถดอก
โดนไฟเก่ามันธรรมดาละละ
ยามมันตก
เอาละ ปันกันกิน อย่าสะปันกินกัน
อีแหลม อียาย
แม่นหยังน้อยอีหนอง
โอ้ย
เออ มึงไงกูปรึกษามึงเนี่ยเป็นหยัง
เอาปึกกูโลดมันสิสาปานใด
นั่น
มันเป็นหยัง มีปัญหาหยัง
ดู มีปัญหาอันตัว มันมาพ้อชู้เก่าแฟนหลังมันน่ะ กูเอิ้นมันมาเอากู มันก็ปล่อยเขาซุกกู ลวนลามกู ตีกูแม่อีแหลม
เอาเขาก็สิบ่เว้าเจรจาพาที่กันไปจังซั่นบ่ ซื่อๆ ตามภาษาคนพ้อกันนั่นบ่อีหล่า
มันพ้อกันซื่อๆ ใครตัว
มันเป็นจังใด
มึงมาเห็นนำกูซื่อๆ มึงสิเครียดกว่ากูอีก คันมึงเห็นน่ะ
จังใดจังว่าจั่งซั่น
อุ้ย มันนั่งโจกกันรวยๆ อยู่อีห่ามึง
ว้าย
มันโจกกัน
เออ
อุ้ย
แล้วมันบอกบ่ล่ะว่ามันมีแฮงบ่อีนั่นน่ะ
โอ้ย
มันสิบอกมึงซะติ
ที่
บักกำนันนั่นน่ะ กับกูมันบ่เคยเฮ็ดแบบนี้ ก็กูสิสูนนั่น
เขาบ่เฮ็ดให้มึงจักเทื่อ
เออ
เอาล่ะ มึงคือบ่ซอยเจ้าของเอา
นั่น
ก็พยายามจกติละ จกเจ้าของ จก จก จก
ไป แม่มึงติ จังซี่แล้วสิปรึกษาหยังก็บ่ได้ดิบได้ดี
กูแนะแนวมึง กูแนะแนวมึง แต่ว่ากูพยายามเนี่ย กูคันผัวกูบ่หัวซา กูจก จก จกเลย
เฮ้ย อีปอบมึงก็บอกแต่เรื่องมัน
กูบ่เอา
แล้วมันต่อไป ยามันต่อไป ไป
บ่ได้ คนอย่างอีเย็นนี่บ่ยอมคนง่ายๆ กันแล้วกัน
เอา
มึงถ้าเบิ่งโลดอีทองใส มึงสิไปฮอดไส กูสินำจัดการมึง
เอาละ
กูสิบอกให้เด้ออีแหลม
ไม่หยัง
คนจังกูนี่ เสียทองทอหัว กูบ่ยอมเสียผัวให้ไผกันแล้วกัน
เสียทองทอหัวบ่ยอมเสียผัวให้ผู้ใด
เออ
ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
ปานนั่นแล้ว
มิฉะนั้นเอาทองทอหัวมาให้กูแล้วเอาผัวกูไปซะเนี่ย เนี่ยบักกูจูนี่ บักแอวสั้นเนี่ย
อีแหลม
ฮะ
กูสิเอาไปเฮ็ดหยัง เบิ่งแหน่จักแอวอยู่ไส
นี่ได้แอวอยู่นี่ได้หม่องกิ้วๆ นี่
โอ้ มึงอย่าปริมาทเด้อ รุ่นนี้บ่แม่นของขี้ร้ายเด้อ
เออ
แอวนี่กูว่ามันไดนาโมเด้อ
ไม่หยังอะ
แม่นหยังไดนาโม
เอามึงบ่เห็นแต่เขาขึ้นบอร์ดไว้เนี่ย ไดนาโม
ขึ้นบอร์ดแบบใด
เขาเขียนไว้นั่นน่ะ ก็
เขียนป้ายแม่นนำทาง
เขียนป้ายไว้นำทาง ไดนาโม
แล้วแม่นหยังบัด
ก็สิแม่นอาหารชนิดหนึ่งตัว
พาพ่อมึงกินได้แหลม
แม่ง
พาพ่อมึงไปกินแน่
เอามันกินบ่ได้สิ
เหล็กอีปอบดึงมึง
มันเป็นเหล็กติ
ไป ไปนำกำนัน
ไป ไปนำผัวกู ไปเบิ่งมันดู มันสิไปฮอดไส
อัน กูก็สิไปอยู่ล่ะ มึงอย่ามา
เนี่ย
กูสินำมาหยัง
เอาไปนำกำนัน
กูไปหากำนัน
เอามึงไปเฮ็ดหยังผู้เดียว
เอา กูสิไปซีมกำนัน
บ่ได้
อีปอบมึงเอ้ย
มึงไปจอบเบิ่งซื่อๆ แล้วเป็นจังไดมาเว้าให้กูฟัง
เอ เอ เอโค
ป้าที่โทคุณพี่ เจ้าสั่งสอพ่อลิ้นตั๋วเป็นปีนปอก เจ้ามาหลอกแต่งเต่าสิไปเหย้าแม่ย่าเอง ย่านแต่ศูนย์เป่งเป่งลูกชายเก่งเกินคิด ผิดคะเนคือกันไปฉันคนไทย ผัวก็เป็นไปได้มาหลอนใจลักลอบ โตน้ำจอบจนว่าพอ เวลาจอมอแลง พี่น้องเอ้ย ผู้อื่นมีเรื่องแจ้งโตจัดแจงสะสาง นี่แม่นทางผัวเป็นได้แต่เย็นใจไป ทั้งย่านคนเห็นใส่ คันสิโวยวายไป เฮาคงได้สิเสียซื่อ เทื่อนี้เจ็บต้องจื่อ ถือว่ามึงแกงขอนมาเข้าใส่กู มื้อต่อไปสิได้ฮู้มึงสิอยู่ฮูใด กูสิไปจัดการละลานจนได้ มึงถ้าเบิ่งโลดอีทองใส บักกำนันคือกัน มันไปใส่เอาลูกไปให้มันเฝ้านำ นโยบายหลักมอบให้คนมักไป อาอยากไปใส่ตอนนี้ไปบ่กีดกัน ไปนั่งเฝ้าขวดหรือนวดแผนโบราณ แผนปัจจุบัน น้องอยู่บ้านบ่เกี่ยว ขออย่างเดียวให้เอาลูกไปนำ อีนางบักหำหอบไปนำทั้งสองคน เชิญตามสบาย อยากอยู่ไสดนดน ฝากลูกสองคน แขนแอวไปนำ ไปไสก็ได้แต่ให้อยู่ในสายตา มีเพื่อนไปหา มีเสี่ยวไปเว้ากัน ไปนั่งคาเฟ่เรสาวห้องอาหาร หาความสำราญ เมียอยู่บ้านบ่เกี่ยว ขออย่างเดียวให้เอาลูกไปนำ อีนางบักหำหอบไปนำทั้งสองคน เชิญตามสบาย อยากอยู่ไสดนดน ฝากลูกสองคน แขนแอวไปนำ ผู้ช่วยติดตาม ทำหน้าที่แทนแม่ คอยเป็นแส้ตีสายตาพ่อ ถ้าหากลูกเห็นเฮ็ด ม่พะวอ ให้ลูกหยิกพ่อแทนแม่แน่เด้อ ให้ลูกหยิกพ่อแทนแม่แน่เด้อ นโยบายหลักมอบแด่คนมักไป คิดใหม่ทำใหม่เป็นกฎหมายแม่บ้าน พี่สาวส่ำน้อยห่างหมายบ่ว่ากัน เมียอีอยู่บ้าน รับประกันบ่เกี่ยว ขออย่างเดียวให้เอาลูกไปนำ อีนางบักหำหอบไปนำทั้งสองคน เชิญตามสำบายอยากอยู่ไสดนดน ฝากลูกสองคนแขนแอวไปนำ ฝากลูกสองคนแขนแอวไปนำ นโยบายหลักมอบแด่คนมักไป คิดใหม่ทำใหม่เป็นกฎหมายแม่บ้าน จีบสาวส่ำน้อยห่างหมายบ่ว่ากัน เมียอีอยู่บ้าน รับประกันบ่เกี่ยว ขออย่างเดียวให้เอาลูกไปนำ อีนางบักหำหอบไปนำทั้งสองคน เชิญตามสำบายอยากอยู่ไสดนดน ฝากลูกสองคนแขนแอวไปนำ ฝากลูกสองคนแขนแอวไปนำ
อ้ายเป็นคนตาฮัก อย่ามาเอิ้นว่าบักสิเด้อ เห็นอ้ายเป็นคนซื่อ แต่ก็ฮักเธออย่างจริงใจ อ้ายเป็นหนุ่มบ้านนา การศึกษาบ่แม่นขี้ไก่ มหาวิทยาลัย เคยขึ้นรถผ่านรามคำแหง เคยขึ้นรถผ่านรามคำแหง อ้ายมักฟังหมอลำ อย่าเหยียบย่ำอ้ายเลยคำแพง เลือดอีสานมันแฮง ชอบเสียงแคนเสียงลำเสียงพิณ เห็นเป็นคนไทยแฮง กินข้าวแกงชีวิตติดดิน สร้างมาคือยามนิน อ้ายคักคักว่าบักสิเด้อ อ้ายคักคักว่าบักสิเด้อ บักอือ บักบวบ บักแตง บักฟัก บักแฟง บ่พากันเอิ้น น้อยอกน้อยใจเหลือเกิน พากันเอิ้นแต่บักสิเด้อ บักเขียบ บักนัด บักนาว บักกูด บักเต้า บักพร้าว บักเวอ คือบ่เอิ้นกันละเธอ เอิ้นบักสิเด้อ เคียดเด้ เคียดเด้ เห็นว่าอ้ายเป็นลาวก็เป็นลาวระดับอินเตอร์ ใส่กางเกงแรงเลอร์ ผ้าขาวม้าก็เป็นผ้าไหม ใส่รองเท้าดาวเทียม เสื้อกะเอี้ยมลายดอกคุณได้ เรียกศรรามก็ได้ อย่าเอิ้นอ้ายว่าบักซิเดอ อย่าเอิ้นอ้ายว่าบักซิเดอ อ้ายเป็นคนตาฮัก อย่ามาเอิ้นว่าบักซิเดอ เห็นอ้ายเป็นคนเซอ แต่ก็ฮักเธออย่างจริงใจ อ้ายเป็นหนุ่มบ้านนา การศึกษาบ่แม่นขี้ไก่ มหาวิทยาลัย เคยขึ้นรถผ่านรามคำแหง เคยขึ้นรถผ่านรามคำแหง อ้ายมักฟังหมอลำ อย่าเหยียบย่ำอ้ายเลยคำแพง เลือดอีสานมันแฮง ชอบเสียงแคนเสียงลำเสียงพิณ เห็นเป็นคนขายแฮง กินข้าวแกงชีวิตติดดิน สร้างมาคือยามดิน อ้ายก็คักว่าบักซิเดอ อ้ายก็คักว่าบักซิเดอ เห็นว่าอ้ายเป็นลาวก็เป็นลาวระดับอินเตอร์ ใส่กางเกงแรงเลอร์ ผ้าขาวม้าก็เป็นผ้าไหม ใส่รองเท้าดาวเทียม เสื้อกะเอี้ยมลายดอกคุณได้ เรียกศรรามก็ได้ อย่าเอิ้นอ้ายว่าบักซิเดอ อย่าเอิ้นอ้ายว่าบักซิเดอ บักอือ บักบวบ บักแตง บักฟัก บักแฟง บ่พากันเอิ้น น้อยอกน้อยใจเหลือเกิน พากันเอิ้นแต่บักซิเดอ บักเขียบ บักนัด บักนาว บักกูด บักเต้า บักพร้าว บักเบอ คือบ่เอิ้นกันละเธอ เอิ้นบักซิเดอ เคียดเด้ เคียดเด้ บักอือ บักบวบ บักแตง บักฟัก บักแฟง บ่พากันเอิ้น น้อยอกน้อยใจเหลือเกิน พากันเอิ้นแต่บักซิเดอ บักเขียบ บักนัด บักนาว บักกูด บักเต้า บักพร้าว บักเบอ คือบ่เอิ้นกันละเธอ เอิ้นบักซิเดอ เคียดเด้ เคียดเด้